อัปเดตมุมมอง BTC หลังจากที่ Breakout Trend Line และพุ่งไปยัน 30,000 เราจะมองยังไงต่อ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาฟังตั้งแต่ต้นยันจบกันดีกว่าครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RMC อีกครั้งนะครับ หลังจากที่รอบที่แล้วนะครับ ผมได้อัปเดตตลาดของ Bitcoin นะครับ และตอนนี้ก็เป็นไปในทางรูปแบบที่ให้ไว้เลยนะครับ ก็คือยืนเหนือ 27,500 ได้นะครับ ก็จะออกมารูปแบบของกราฟที่พุ่งไปถึง 30,000 อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยที่ตอนนี้นะครับ ไปถึง 30,000 แล้วก็บอกเลยว่าในกลุ่มแล้วก็ผมเนี่ยครับปิดกำไรกันที่ 30,000 ทุกคนเลยนะครับ บอกเลยว่าหวานๆนะครับ บางคนในกลุ่มนี่บวกกันทีละ 16,000 เหรียญเลยนะครับ จากลูกนี้นะครับ ดอกเดียวพายุลูกนี้ก็คือซัดให้อิ่มๆทั้งกลุ่มนะครับ จังหวะนี้นะครับเรามามองกันต่อดีกว่าว่ามุมมอง BTC เนี่ยอนาคตน่าจะเป็นแบบไหนต่อนะครับ หลังจากที่มีการไปยืนเหนือ 30,000 แล้วนะครับ กราฟจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างนะครับ จะมีการเคลื่อนตัวไปในรูปแบบ sideway หรือว่าเป็นเทรนขาลงหรือเทรนขาขึ้นกันแน่เนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องมาฟังคลิปนี้กันตั้งแต่ต้นนะครับ เริ่มต้นด้วยจาก DXY ก่อนเนาะนะครับ ก่อนจะวิเคราะห์อะไรเนี่ยต้องมาวิเคราะห์ DXY เป็นอย่างแรกนะครับ DXY นะครับจากที่ดูนะครับตอนนี้ก็คือผมมองในรูปแบบนี้นะครับก็คือมีเทรนแข็งๆนะครับคือเส้นสีแดงนะครับที่คอยกดไว้อยู่นะครับเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับโดยกดถึง 3 ครั้งแล้วนะครับและตอนนี้นะครับจากที่มองนะครับก็คือมีการทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับถ้าเรามองจากรูปแบบกราฟเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโดยจากเทรนสีแดงเนี่ยที่กดค่อนข้างแข็งและแข็งแข็งแบบแข็งมากๆเลยนะครับก็คือขึ้นมานะครับลงไปทดสอบจากแนวรับนะครับเด้งขึ้นมาโดนเทรนนะครับถึงแม้ว่าจะมีการลากขึ้นไปทดสอบเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่จากที่เรามองกันนะครับเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าตอนนี้นะครับมีการทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับจากโซนสีส้มที่ผมตีไว้เนาะ high มันต่ำลงเรื่อยๆเลยทุกครั้งที่ไปทดสอบนะครับณมุมมองตอนนี้นะครับจากค่า DXY เนี่ยที่ผมมองนะครับ DXY ตอนนี้ผมคิดว่านะครับยังไงก็ต้องมีการ drop ลงแน่นอนนะครับถ้ามีการมาทดสอบอีกครั้งเนี่ยมุมมองที่น่าสนใจของ DXY คือจะเป็นการลงมาถึงประมาณ 99.417 นะครับตรงนี้นะครับจะมีแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญอยู่จุดหนึ่งนะครับก็คือประมาณโซนนี้เนาะนะครับจะมีแนวรับราคาอยู่โซนหนึ่งแต่หากหลุด 99.417 แน่นะครับเจอกันที่ 97 แน่นอนนะครับถ้าหลุดตรง 99 เนาะเราจะเจอกันอีกทีหนึ่งที่ 97.726 ทันทีนะครับแต่ตอนนี้ในมุมมองของ DXY อ่ะผมว่ายังไงก็น่าจะหลุดนะครับจากมุมมองแล้วก็คือทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับตามหลักการ breakout ของผมก็คือว่าถ้ามีการทำ high ต่ำลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีการมา backtest มาลดทดสอบตรงนี้นะครับแต่ว่ามีการทำ high ต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีการหลุดแนวรับแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่ามันจะหลุดแนวรับจริงไหมหรือไม่หลุดเนี่ยยังไงก็รอชมกันในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้าหากหลุดแนวรับแล้วเนี่ยคริปโตพุ่งแน่นอนนะครับคริปโตน่าจะพุ่งแรงมากๆนะครับเดี๋ยวเราต้องรอชมกันว่า DXY เนี่ยจะไปในรูปแบบไหนหาก DXY หลุดจริงๆเจอกันเลยนะครับว่าคริปโตยังไงก็ต้องพุ่งแน่นอนนะครับทีนี้นะครับจาก DXY ที่ผมให้ไปในรูปแบบของ S แล้วกันนะครับในมุมมอง S ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับตัว DXY นะครับก็คือว่ายังไงก็น่าจะ drop นะครับใน DXY เป็น S คริปโตก็ต้องเป็น L นะครับเพราะว่า DXY นะครับจะแปรผกผันกับคริปโตเคอเรนซีเสมอนะครับ DXY ลงคริปโตขึ้น DXY ขึ้นคริปโตลงนะครับเพราะฉะนั้น DXY ลงแบบนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงเหรียญแม่อย่าง Bitcoin เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเราจะมาดูกันที่เหรียญแม่ต่อนะครับเหรียญ Bitcoin นะมุมมองตอนนี้เรายังมองยังไงกันได้บ้างนะครับหลังจากที่มีการ break out trend line นะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มของการขึ้นที่ค่อนข้างโคตรแรงเลยนะครับขึ้นแรงมากๆนะครับทีนี้เราจะมองในมุมมองไหนได้บ้างจากการขึ้นแบบนี้นะครับจากมุมมองผมตอนนี้ที่ขึ้นมานะครับและกราฟยังทำท่าที sideway อยู่นะครับแต่มีการเล่น SL มีการลากกิน SL กันค่อนข้างดุนะครับที่แท่งวันที่ 30 นะครับวันศุกร์ที่ 30 นะครับมีการลากกิน SL กันที่ดูเดือดมากนะครับก็คือว่าราคา drop มาถึง 39,500 นะครับเด้งกลับไปถึง 31,300 นะครับเพราะฉะนั้นก็คือราคาช่วงวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างผันผวนมากๆนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เป็นปกตินะครับที่ตลาดจะไม่ค่อยมี volume เนาะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่นะครับตลาดเขาจะไม่ค่อยมี volume อยู่แล้วตลาดจะไม่ค่อยมีแรงซื้อแรงขายที่ค่อนข้างแรงเหมือนวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทีนี้นะครับในมุมมองตอนนี้ค่อนข้างเหมาะกับการทำ setup เลยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า Bitcoin มุมมอง Bitcoin เนี่ยผมมองในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ Bitcoin ตอนนี้ใน time frame 1 day นะครับผมก็ยังมองว่ากราฟเนี่ยยังอยู่ในรูปแบบของ sideway นะครับก็คือยังไม่ได้มีการที่พุ่งขึ้นไปหรือว่า drop ลงมาแรงๆนะครับยังมีการที่กราฟยังไม่ได้เลือกทิศทางขนาดนั้นนะครับยังแบบว่ายังสับสนกันอยู่นะตลาดยังอยู่นิ่งๆยังไม่ค่อยได้แบบว่าขยับแรงอะไรขนาดนั้นมากนะครับก็คือจากที่มองแล้วเนี่ยถ้าหลุดแนวรับประมาณ 29,500 นะครับเจอกันอีกทีนึงที่ราคา 28,000 แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่หลุดแนวรับ 29,500 เนี่ยก็เจอกันอีกทีนึงข้างบนเลยก็คือ 35,000 นะครับแต่ทีเนี้ยเรามองในมุมมองไหนจะน่าสนใจมากกว่ากันนะครับจากมุมมองของผม ผม bias ให้นะครับทิศทางของ long เนี่ยประมาณ 80% นะครับแล้วก็ short ที่ 20% เนาะทำไม long ถึงเป็น 80% นะครับจาก DXY ที่ลงนะครับแน่นอนนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสขึ้นค่อนข้างสูงนะครับผนวกกับที่ว่านะครับตอนนี้ Bitcoin เนี่ยอยู่ในรูปแบบกราฟของการ sideway ซึ่งผมมองว่า strong support ที่ประมาณ 29,500 เนี่ยไม่น่าปล่อยให้ Bitcoin หล่นแน่นอนนะครับถ้าหลุด 29,500 เนี่ยอันนี้น่าคิดนะครับแต่ยังไงเนี่ยผมคิดว่า 29,500 โซนเนี้ยไม่น่าหลุดต่ำในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับยกเว้นว่ากราฟยังอยู่ในกรอบได้ประมาณ 3-4 วันเนี่ย position short เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าถ้าใน 3-4 วันนี้กราฟยังไม่ได้เลือกทิศทางขนาดนั้นเนี่ย position long เนี่ยยังไงก็ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่านะครับถ้าสมมติว่า 3-4 วันเนี่ยกราฟมันยัง sideway short น่าสนใจน่าเล่นนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าภายในวัน 2 วันเนี่ยกราฟมันมีผันผวนค่อนข้างแรงอย่างไอ้ position long ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่าเนาะนะครับแต่จากที่มองนะครับเรามาย่อ time frame กันนิดนึงเนาะมาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงต่อไปนะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่แต่ว่าไม่ได้แรงมากเลยขนาดนั้นนะครับมีแค่แท่งนี้แท่งเดียวเลยเนาะนะครับวันศุกร์ตอนช่วงประมาณเที่ยงนะครับที่มีการลากกิน SL นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นต่อนะครับคือการลากยังไงนะครับมันเป็นการลากแบบนี้เนาะประมาณนี้ก็คือว่าลากลงมากิน SL นะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยรายย่อยที่เล่น position long นะครับ SL จะอยู่โซนประมาณ 29,000 30,000เงี้ยช่วง SL ของรายย่อยจะอยู่ประมาณ 29,500 แล้วก็ 30,000 เนาะนะครับพอรายย่อยเปิด position long ไว้เนี่ยมันกิน SL เสร็จมันก็กลับตัวขึ้นไปเลยไหมครับคือลากมาโดน SL ตรงเนี้ยนะครับหลังจากนั้นพอกิน SL ของรายย่อยเสร็จแล้วก็พุ่งขึ้นต่อไปนะครับพุ่งขึ้นต่อไปมีแนวโน้มที่เป็นในทางของพุ่งแรงๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าตลาดยังไม่ได้อยู่ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยผมมองว่ายังไงกราฟนั้นน่าจะพุ่งต่อไปได้ไกลกว่านี้นะแต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย volume ในตลาดมันไม่ค่อยเยอะมากขนาดนั้นนะครับวันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เทรดเดอร์เขาจะพักเทรดกันเนาะเพราะฉะนั้นในรูปแบบของ long เนี่ยถือว่าน่าสนใจไหมผมมองว่าโอเคยังน่าเล่นอยู่นะในรูปแบบของ long นะครับเราจะมองยังไงได้บ้างถึงจะเล่นเปิดออเดอร์ตรงไหนดีนะครับ long นะครับ position ที่ผมคิดว่าการเปิดออเดอร์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างชัวร์เนี่ยก็คือว่านะครับออเดอร์ที่ประมาณ 31,300 นะครับ31,300 นะครับ SL อยู่ประมาณ 30,000 นะครับส่วน TP เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 35,500 แล้วกันนะครับ35,700 ก็อาจจะสูงไปหน่อยนะครับ TP อยู่ประมาณ 35,500 นะครับระหว่างนี้เนี่ยอาจจะมีการแบ่งไม้ TP สักนิดนึงนะแบ่งไม้ TP ที่ราคาประมาณ 33,000เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับแบ่งไม้ TP ก่อนที่ประมาณ 33,000 นะครับเป็น TP 1นะครับแล้วก็ไปเก็บ TP 2ที่ประมาณ 35,500 นะครับเพื่อไม่ให้มีการกำไรทิปเนาะแล้วก็ถ้า position เขียวเมื่อไหร่ก็คือเลื่อน SL บางทุนเลย แต่การที่เราจะเปิดออเดอร์เนี่ยเราเปิดสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้เนาะการเปิดออเดอร์สำหรับผมนะครับก็คือ time frame 4ชั่วโมง1แท่งนะครับถ้าสมมติว่าแท่งเทียนยืนเหนือราคา 31,300 ได้นะ1แท่งนี้นะครับปุ๊บอ่ะถ้ามีการยืนเหนืออย่างเงี้ยแล้วปิดที่เหนือราคา 31,300 ได้นะครับ position ที่ผมจะเล่นคือ long ทันทีเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าแท่งเทียนเนี่ยไม่สามารถยืนเหนือ 31,300 ได้อยู่ประมาณแบบปิดมาประมาณนี้เนาะนะครับผมยังไม่เข้านะ ผมจะเข้าก็ต่อเมื่อที่ว่าราคามันยืนเหนือ 31,300 ได้นะครับสัก 2 แท่งก็ได้เพื่อเป็นการ confirm นะ2แท่งเพื่อเป็นการ confirm leverage 20x ได้เลยนะครับแล้วก็เจอข้างบนเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่า leverage 20x มันมากไปเนี่ยสัก 10x ก็พอนะขึ้นอยู่กับ margin ในพอร์ตของเราด้วยนะว่าเรามี margin เท่าไหร่นะครับถ้าเรา margin เยอะมากเนี่ยก็เล่นสัก 10x ก็พอแล้วนะครับแต่ถ้า margin ไม่ค่อยเยอะเล่น 20x ได้นะครับแต่ทีนี้เราก็เล่นระวังนิดนึงนะครับพยายาม money management ให้ดีนะครับแล้วก็พยายามเลือก SL บางทุนด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เราขาดทุนเนาะแล้วก็ไม่ให้กำไรทิปก็อย่าลืมแบ่ง TP กันด้วยนะครับราคาเริ่มเข้าประมาณ 31,300 นะครับแล้วก็เจอกันอีกทีนึงเลยนะครับ 33,000 กับ 35,500 เนี่ยเจอกันแน่นอนนะครับถ้าสมมติว่าแท่งเทียนเนี่ยมันสามารถยืนเหนือได้สัก 2 แท่งนะครับก็คือประมาณนี้นะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับยืนเหนือแบบนี้นะครับอ่ะถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับเราเข้าได้เลยเนาะถ้าเป็นในรูปแบบแบบ2แท่งยืนเหนือของประมาณราคา 31,300 เนี่ยเล่นต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็น 20% ที่เหลือของผมก็คืออันเนี้ยผมให้ long 80% เนาะแต่ถ้าไม่เป็น long อ่ะถ้าเป็น short จะเป็นยังไงนะครับถ้าเป็น short ก็คือราคาหลุดเหมือนกันเลยนะครับต้องมี 2 แท่งนะครับ2แท่งที่อยู่ต่ำกว่าราคาเนี่ยครับถ้ามี 2 แท่งที่อยู่ต่ำกว่า 29,500 เนี่ยนะครับโมเดล short เนี่ยน่าสนใจนะสมมติว่าถ้ามี 2 แท่งอย่างนี้ก็คืออยู่ที่ราคา 29,500 แล้วมันมีอีกแท่งหนึ่งลงมาต่ำกว่า 29,500 เนี่ยนะครับ position short น่าสนใจมากนะครับเจอกันอีกทีที่ 28,000 แน่นอนนะครับถ้าสมมติว่าแท่งเทียน 2 แท่งใน time frame 4ชั่วโมงเนี่ยนะครับอยู่ราคาต่ำกว่า 29,500 นะครับเจอกันที่ 28,200 ได้เลยนะครับเจอกันที่ 28,500 ช่วงประมาณ 28,200 28,500 จะมี strong support ก็คือว่าจะมีแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับตรงโซนนี้นะแต่ว่าถ้าหลุด 28,000 ไปอีกเจอกันเลยนู่นนะครับ27,000 เลยนะครับถ้าหลุดไปก็เจอกันที่ 27,000 ทันทีเนาะซึ่งตอนนี้ยังไงผมคิดว่า position long อ่ะไม่น่าผิดพลาดนะ position long ไม่น่าผิดพลาดในรูปแบบการขึ้นก็คงขึ้นเหมือนคล้ายๆกับการที่ขึ้นมาก่อนหน้านะครับน่าจะขึ้นมารูปแบบนี้นะครับแล้วก็ backtest 1ครั้งนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นต่อนะครับและ backtest 1ครั้งแล้วค่อยพุ่งขึ้นต่อนะครับพุ่งขึ้นแบบนี้เนาะนะครับพุ่งขึ้นต่อมาถึงตรงนี้นะครับถ้ามีการ backtest สัก2ครั้งแบบนี้ก็โอเคนะผมว่ายังไงก็น่าจะขึ้นถึงแน่นอนแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นแบบนี้ล่ะมันเป็นในรูปแบบที่ว่าแท่งเขียวลากขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะถ้ามันลากขึ้นมาอย่างเงี้ยโอกาสสูงมากนะครับที่มันจะเป็นการกระโดดตึกก็คือลากขึ้นมาแล้วก็พุ่ง drop ลงมาอย่างนี้นะครับแต่ก่อนที่ราคาจะพุ่งเนี่ยยังไงก็ต้องมีการลากกิน SL ก่อนแน่นอนนะครับซึ่งลากกิน SL คืออะไรก็ประมาณเนี้ยนะครับจะเป็นแท่งที่มีการไส้อะลากเยอะแรงๆอย่างเงี้ยถ้ามีการไส้ลากแบบเนี้ยเราก็เตรียมเข้า position สวนได้เลยนะเพราะว่ายังไงผมคิดว่า Bitcoin เนี่ยราคาไม่น่าจะหลุด 29,500 นะช่วงโซนเนี้ยค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะไม่น่าจะหลุดแน่นอนนะครับถ้าเป็นการจะหลุดเนี่ยคือกราฟมันต้อง sideway อย่างน้อยอยู่ในกรอบเนี้ยนะครับกรอบที่ 31,300 กับ 29,500 เนี่ยสักประมาณ 2-3 วันน่ะอย่างเงี้ยน่าจะหลุดนะครับทีนี้เราก็ลองมามองตลาดกันดีๆเนาะว่ายังไงตลาดมันจะหลุดหรือไม่หลุดยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็คอยติดตามตลาดกันนิดนึงนะครับและทีนี้ท่านใดที่อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะครับผมมี setup แจกให้ทุกท่านเลยนะครับ setup พวกเราแจกฟรีนะอยู่ใน Discord Community ของเราลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ค่อยมีเวลาเทรดนะ setup พวกเราเชื่อถือได้แน่นอนนะครับ win rate ของเราเนี่ย 80-90%บางวันก็ 100%เลยคือให้ setup ไปยังไงก็ชนะแน่นอนนะครับ ทีนี้ก็ฝาก Discord Community เรานิดนึงใต้ description นะครับ จอยเข้ามากันเยอะๆนะ ปรึกษาปัญหาการเทรดหรือว่ามี position ที่ติดลบยังไงเนี่ยแท็กแอดมินเราได้เลยนะครับ ทีมงานของเราพร้อมเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับท่านเสมอนะ เพื่อมาคอยปรับแก้พอร์ตของท่านที่กำลังติดลบนะครับ ยังไงคลิปวันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้เนาะนะครับ ยังไงวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่ดูกันจนจบนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบายครับผม